สวัสดีท่านผู้ดูและท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พวกเราจะมาพูดถึงการละครในสมัยอยุธยาจนถึงธนบุรีกันนะครับ
อยุธยา ลักษณะสำคัญของอยุธยา อยุธยาก่อตั้งในช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ รวมระยะเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีพระมหากษัตริย์ปกครองห้าราชวงศ์ รวมมีพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ ยุคสมัยและบุคคลที่มีความสำคัญด้านการละครสมัยอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม เป็นสมัยที่โขนเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก มีการแสดงที่สำคัญปรากฏอยู่ในตำราพระราชพิธีอินทราภิเษก คือการแสดงโขนกลางสนามโดยตำรวจและมหาดเล็กกว่า สามร้อย คน และการแสดงชักนาคดึกดำบรรพ์ รวมผู้เล่นกว่า สามร้อย คน โดยไม่มีการกล่าวถึงชื่อผู้แสดง
ความสำคัญของนาฏศิลป์และการละครในสมัยอยุธยา ในสมัยอยุธยา การละครส่วนใหญ่เป็นเครื่องราชูปโภคของพระมหากษัตริย์ ทำให้การละครนั้นมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ภายหลังนั้นประชาชนทั่วไปก็มีสิทธิเข้าถึงการละครได้อีกด้วย ตัวอย่างการแสดงที่สำคัญในสมัยอยุธยา การแสดงในสมัยอยุธยาเป็นละครรำซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเขมรและชวาในสมัยพระเจ้าอู่ทอง โดยละครโนราและละครชาตรีเป็นละครที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งนิยมเล่นในภาคใต้ของไทย ละครรำของอยุธยาแบ่งเป็นสามประเภท ได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน นอกจากนี้ยังมีการแสดงโขนอีกด้วย
ละครชาตรี ลักษณะเป็นละครเร่ นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย โดยมักจะเล่นเรื่องจักรๆวงศ์ๆ นิทานชาดก ซึ่งมีคติสอนใจ มีทั้งระบำชุดสั้นและละครยาว และนิยมใช้เพื่อการแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหรือเทวสถานต่างๆ ผู้แสดง สมัยโบราณใช้นักแสดงชายล้วน มีตัวละครหลักอยู่สามตัว ก็คือ นายโรง ตัวนาง และตัวตลก แต่ในปัจจุบันนิยมใช้นักแสดงหญิงแทน การแต่งกาย ในสมัยโบราณนั้นจะไม่สวมเสื้อ มีการใช้ขมิ้นผัดหน้าจนนวลปนเหลือง แต่การแต่งกายสมัยปัจจุบันนั้น นิยมแต่งเครื่องให้สวยงาม สถานที่แสดง บริเวณลานกว้าง บ้าน หรือศาลเจ้า ซึ่งมีหลังคาบังแดด บังฝน ตัวอย่างละครชาตรี เช่น พระสุธนมโนรา แก้วหน้าม้า ตะเพียนทอง เป็นต้น
ละครนอก ลักษณะแต่เดิมมาจากการละเล่นพื้นเมือง ต่อมาได้นำละครชาตรีมาประยุกต์ร่วมด้วย นิยมแสดงกันนอกราชธานี ผู้แสดงต้องเป็นคนมีไหวพริบ เพราะเป็นการร้องแก้กัน รวมถึงชำนาญทั้งการรำและการร้อง ผู้แสดงสมัยโบราณใช้นักแสดงชายล้วน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สอง เริ่มมีผู้หญิงมาแสดงร่วม การแต่งกายแต่งกายเหมือนคนธรรมดา ตัวนางจะเอาผ้าขาวมาห่มเป็นสไบ ส่วนตัวยักษ์จะเขียนหน้าหรือสวมหน้ากาก ภายหลังมีการพัฒนาการแต่งกายให้งดงามขึ้น สถานที่แสดง โรงละครสี่เหลี่ยมดูได้สามด้าน ประตูเข้าออกสองทาง หน้าฉากตรงกลางมีเตียงสำหรับตัวละครนั่ง ตัวอย่างละครนอก เช่น คาวี สังทอง พิกุลทอง มโนรา
เราไม่ต้องดู มันเป็นผีขโมยจริงๆไหมคะ แน่ใจนะ แน่ใจไหมคะ ใช่เหรอ ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวข้าไปลองดู ถ้าไม่เช่นนั้นนะ เจ้าจะต้องตาย แต่ถ้าพระองค์ อะไรวะ
ละครใน ลักษณะ เน้นความงดงามแช่มช้อย มีการรักษาแบบแผนและจารีตประเพณี รุ่งเรืองมากที่สุดในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หลังจากสมัยรัชกาลที่หกก็ไม่มีการแสดงอีก เนื่องจากมีละครสมัยใหม่เข้ามามาก ต่อมามีผู้คิดฟื้นฟูละครในขึ้นเพื่อแสดงในบางโอกาส แต่แบบแผนและลักษณะการแสดงเปลี่ยนไปมาก สถานที่แสดง พระราชวัง ผู้แสดงใช้ผู้หญิงล้วนในการแสดง การแต่งกาย เครื่องแต่งกายประณีต งดงาม สำหรับเรื่องรามเกียรติ์จะมีการใส่หัวโขน เพื่อสื่อถึงตัวละครที่กำลังแสดงอยู่ ตัวอย่างละครใน เช่น อุณรุท อิเหนา รามเกียรติ์
โขนเป็นการรวมศิลปะหลากหลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ และหัตถศิลป์ โดยนำการแต่งตัวมาจากชักนาคดึกดำบรรพ์ นำท่าทางการต่อสู้มาจากกระบี่กระบอง และนำศิลปะการพากย์ การเจรจา มาจากหนังใหญ่ แต่เดิมจะใช้ผู้ชายแสดง การแต่งกายนั้นจะแต่งกายแบบยืนเครื่อง สถานที่แสดงนั้นขึ้นอยู่กับประเภทของโขน
ชมพู เออ ธนบุรี ลักษณะสำคัญของธนบุรี ธนบุรีก่อตั้งในช่วงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า รวมระยะเวลา สิบห้า ปี มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวคือ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ความสัมพันธ์ของนาฏศิลป์และการละครในสมัยธนบุรี เนื่องจากเป็นช่วงต่อเนื่องจากสงครามในสมัยอยุธยา จึงทำให้ศิลปิน บทละคร และตำราการละครกระจายไปในที่ต่างๆ และบางส่วนได้สูญหายไป สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงรวบรวมศิลปินและบทละครที่หลงเหลือมาพระราชนิพนธ์เป็นบทละครใหม่
ยุคสมัยและบุคคลที่มีความสำคัญด้านการละครในสมัยธนบุรี มีคณะละครหลวงและคณะละครเอกชนเกิดขึ้นหลายโรง เช่น ละครหลวงวิชิตณรงค์ และเมื่อคราวงานสมโภชพระแก้วมรกต ช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ต่อกับต้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม มีการแสดงมหรสพนานาชนิดประชันกันหลายสิบคณะละคร ณ สองฟากฝั่งลำน้ำเจ้าพระยา
ตัวอย่างการแสดงที่สำคัญในสมัยธนบุรี
ละครผู้หญิงในราชสำนัก จุดมุ่งหมายในการแสดง ประดับอิสริยยศคู่บารมีแก่เจ้าพระยานครศรีธรรมราช นอกจากนี้ยังใช้เพื่อการรับเสด็จพระเจ้าแผ่นดินหรือต้อนรับชาวต่างชาติ รวมถึงเพื่อความบันเทิงในวันงานเฉลิมฉลองต่างๆ ลักษณะ ใช้ในการแสดงสามเรื่อง คือ รามเกียรติ์ อิเหนา อุณรุท โดยมีข้อสันนิษฐานว่าอาจนำเรื่องอื่นมาเล่น ในภายหลังได้เลือนหายไปในช่วงการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยยังคงเหลือหลักฐานอยู่บางส่วน เครื่องแต่งกาย แต่งกายแบบยืนเครื่อง วงดนตรีที่ใช้ในการแสดง วงปี่พาทย์ ละครผู้ชาย ลักษณะคล้ายละครนอก แต่ตัวแสดงเป็นผู้ชายล้วน
บทละครพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ ห้า ตอน เป็นบทละครในสมุดไทยดำ ตัวหนังสือเป็นเส้นสีทอง มีทั้งหมดสี่เล่มสมุดไทย เรียงลำดับตามเนื้อหาเนื้อเรื่องก่อนหลังได้ดังนี้ หนุมานเกี้ยวนางวานรินทร์ ท้าวมารีวราชว่าความ ทศกัณฐ์ตั้งพิธีส่ายกรด พระลักษณ์ถูกหอกกบิลพัท และปล่อยม้าอุปการ
สรุปภาพรวมการละครในสมัยอยุธยาจนถึงธนบุรี กรุงศรีอยุธยาก่อตั้งอยู่ในช่วง พ.ศ. หนึ่งแปดเก้าสาม ถึง สองสามหนึ่งศูนย์ โดยมีกษัตริย์หลายพระองค์ ได้รับอิทธิพลมาจากเขมรและชวา จึงเป็นช่วงกำเนิดของละครรำทั้งสามประเภท คือ ละครนอก ละครใน และละครชาตรี กับการแสดงโขน ในยุคของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม เป็นช่วงที่โขนมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ส่วนในช่วงสมัยกรุงธนบุรี ซึ่งเริ่มตั้งแต่ พ.ศ. สองสามหนึ่งศูนย์ ถึง สองสามสองห้า เป็นช่วงแห่งการฟื้นฟูบ้านเมืองหลังจากจบสงครามในสมัยอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทำการรวบรวมศิลปิน ตำราการละครต่างๆที่จัดกระจายไปในช่วงสงคราม นอกจากนี้ยังมีการพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ไว้ถึงห้าตอน